อ่า
แต่อาจารย์ใช้มือ
ก็เลยต้องใช้แบบนี้
อ๋อดูสิ
แต่พอดีถนัดมือซ้ายพอดี
เขียนได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เขียนได้เหมือนเดิมคิดสมองยังอยู่สู้อะไร
สมองยังอยู่
แต่ยังไม่ได้เย็บผ้าเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนที่ชั้น น้ำปนะกับที่ล้างบาตรอืมอันโซนมันต่ำมันไม่ค่อย
จากจากบุญกฐิน
ดีจะทำโล่ง
อันนี้อันนี้
เนาะอาจารย์
เออ
จะถมจะถมขึ้นเนาะ
เนาะ
จะถมขึ้น แต่ก่อนมันต่ำไงมันตอนนี้ทำเป็นโล่งแล้วไว้ที่ ชั้นน้ำปนะกับที่
อยากจะเอา กาแฟเอายา มาถวายอาจารย์ทาเยนะฮะตอนนี้อาการก็ดีขึ้น อันนี้แก้ปวดเนาะ
แต่ยก จะ
แก้ปวด
ดูกินได้
อืมท่านอาจารย์
ยกแขนไม่ขึ้นนะคะอาจารย์
ทำยกแขนไม่ขึ้นมันยังเจ็บอยู่
ยกแขนขึ้น ยังเจ็บอยู่ใช่ไหม
แต่มันไม่บวมก็เลยไม่ไปโรงพยาบาล
แต่ว่าอาการ
อ
มันเคย
ืม
ดีขึ้น
โดนสองครั้งอ่ะ
อืม
โดนที่สารคามมันรถต้นไม้ตัวนี้เลยหงายท้องเลยเอามือนี่ยันไปข้างหลังก็เลยโดนแผล
ครับ อื ม
อ๋อ
เก่า
อันนี้มียาแก้อักเสบเด้ออาจารย์
อืม
อาจารย์มันปวดตรงนี้ใช่ไหมคะตรงไหล่
ปวดตรงนี้นี่ตรงนี้
อ๋อนึกว่าตรงนิ้ว
ปวดตัวไหล่
อืม
นี่ปวดตรงนี้มาม่า
ตรงนี้
ถ่ายดูดิ
ตรงที่โตพระธรรม พระช่าง
มาถวายกาแฟบุญแล้วก็เอาน้ำแข็ง มาถวายด้วยหนึ่งกระสอบ
ของเย็น
<laughs> หนึ่งกระสอบของเย็น
กำลังทำงานพอดีเลย
กำลัง ถวายกาแฟก่อน
โอ้ทำไมเต็มไม้เต็มมือมาเนี่ยมาเนี่ย
อาจารย์ฉันกาแฟนะคะ
ฉันกาแฟวันละสิบแก้วโอเค สาธุ เอ๊ะเมื่อคืน ฝันเห็นทุกตัวที่ให้ไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวค่อยเราแยกบนแยกร่างก่อน
ครับ
ค่อยบอก
ถวายแล้ว อันนี้โก แปลว่าทอง
อันนี้ฉันคนเดียวไป
บอกให้ไปเอ็กซเรย์ไม่ยอมไปเอ็กซเรย์
มีแต่คนโทรให้ไล่ไปเอ็กซเรย์ว่า เวลาไปเยี่ยมคนอื่นไปได้เวลาเรื่องของตัวเองเรื่องโรงพยาบาลไม่อยากไป
อืม นี่ให้มันซึม
อืม
อ๋อ
ซึมไป
ซึมเข้าผ้าเลยอะ
ซึมเข้าผ้าไง
อ๋อ
เจ็บไหมอาจารย์
อาจารย์พิรุณเห็น ไม่ค่อยเจ็บแล้วตอนนี้อาจารย์พิรุณเห็น
แกเจ๊งอ่ะ แกเจ๊งอ่ะแกเจ๊งเจ๊
การยกแขนไม่ขึ้นเลยบอก
ยกไม่ได้เจ็บ แต่ใช้ถ้ามันหลุดมันน่าจะโผล่มามัน
อืม
มันไม่หลุดหรอกมันน่าจะอักเสบ
ไม่หลุด แต่เออแต่มัน
กินยาแก้อักเสบสักหน่อย
ขึ้นยกขึ้นไม่ไหวยกขึ้นไม่ได้แต่แต่ห้อยได้ห้อยได้อยู่
เหมือนมันเคล็ดนะคะอาจารย์
อืม
แต่แต่ยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้นใช่ไหม
อ๋อนี่ได้อยู่
มันร้อนไหมนี่หรือมันเย็น
เย็น แต่ตีตีสามตีสามต้มน้ำร้อนไปทุกทุกวัน
เอาแบบเย็นไงคะ เอา
นี่เอามือนี่แหละยันเข้าไปข้างหลังตุ๊กโอ้ต้องนอนดูประมาณห้านาทีก่อนจะลุกได้เจ็บหนัก
อืม
มันเคยล้มอยู่
อืม
ไปเข้าห้องน้ำแล้วมันทางมันชันอย่างนี้แล้วมันลื่นล้มแล้วตึ้งตรงนี้แหละ
ไปใส่จะได้ไปกล่อมมันให้หน่อย
เจ็บไหมอาจารย์เขานวดเนี่ย
เออ นี่เจ็บตรงนี้
เดี๋ยวถ้าผมนวดไม่ดีผมจะส่งเดี่ยวหน้าคราชมานวดให้
เจ็บตรง
สูงเสร็จรูปครับ
กับข้าวกลางวันอย่างดีเลยปุ้มปุ้ยสมัยเด็กทำไมชอบปุ้มปุ้ยเธอ
กับข้าวกลางวัน
ยำปลากระป๋อง
ครับ
กำลังเพาะ
เริ่มแล้วจากบุญกฐินที่
อ่า
สายบุญ SURINTV แล้วก็
แต่พอได้ก็ ก็ได้กุฏิอีก
ญาติธรรม
กุฏิอีก
ได้กุฏิอีกใช่ไหมคะอาจารย์
จะทำกุฏิอีกสองหลังแล้วก็โรงครัวหนึ่งหลังอันนี้หนึ่งหลัง
นี่น้ำแกง
โอ้
สงสัยจะพออยู่มั้ง
สาธุ
ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไร
อืม หลวงพี่ทำมากี่วันแล้วคะเนี่ย
เกินเลยเกิน เกิน
สองวันทำมาเรื่อยๆเนาะ
ฉันกาแฟ
ชาเขียว ชาขาว